ก็สวัสดีครับ วันนี้ มี พระผงสุพรรณครับมาให้เพื่อนๆติชมกันนะครับเนี่ย อันนี้เป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ สภาพก็พอได้ครับสำหรับผมว่าน่าจะ พอได้นะครับ ไม่ต้องบอกครับว่าตำหนิมีครบครับองค์นี้ แต่ว่าคือปากไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ตา ค่อนข้างที่จะคมๆหน่อยครับ นี่ฮะ นี่ให้เพื่อนๆ พิจารณานะครับ ดูมือค่อนข้างน่ารักครับแหมมือน่ารักมากนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าปากไม่ติดครับ แต่ว่าดูโดยรวมแล้ว ฟอร์มก็น่ารักครับ เนี่ยให้ดูด้านข้างนะครับด้านข้างแต่ว่าจะมี ข้อเสียก็คือรอยบิ่นไปครับนี่ฮะ เราตรงหลังนี่ก็หายไป ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะครับเนี่ย เนื้อค่อนข้างจะแน่นนะครับ ก็มีลายนิ้วมือนิดหน่อยครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้หายไป เลยทำให้พระองค์นี้ดูบางหมดเลยครับส่วนนี้หายมันน่าจะหายอ่ะ ครับส่วนนี้หายไป ไม่รู้โดนกระเทาะหายไปเนี่ย หายไปเยอะเลยนะครับเนี่ย โอเคครับผมจะมาส่อง เนื้อหาของเขาให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าผิดถูกอย่างไรก็ช่วยอธิบายด้วยนะครับ แต่ลักษณะแล้ว เป็น พิมพ์ หน้าแก่ครับ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ มาครับเดี๋ยวเราจะส่องหน้าตาชัดๆให้ดูกันครับเดี๋ยวผมจะซูมอีกหน่อย ผมจะซูมอีกหน่อยครับเดี๋ยวผมจะปรับ โอเคครับเดี๋ยวดูหน้าตาของเขาดูตำหนิครับอันนี้รู้สึกว่าลงหลักหรือเปล่าครับ นี่คือผิวพรรณอันนี้ตาครับตาค่อนข้างจะทำแบบคมๆนะครับ นี่ฮะ นี่กระจังหน้านี่ชัดเจนนะครับ หน้าตาสวยครับ หูทางด้านขวาขององค์พระก็ ครับ สวยครับ ตรงซอกหูนี่จะลึกๆคมๆนะครับตรง นี่ฮะมันจะมีเส้นๆอยู่แล้วดูดวงตาทางนี้ครับมีดวงตาด้วยครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าถูกพิมพ์หรือเปล่าครับแต่ดูแล้วมันมีตำหนิ ค่อนข้างจะครบนะครับเนี่ยดูตรงช่วงนี้ครับจะมีจุด จุดๆอะไรครับ 3-4 เม็ดนี่ครับเนี่ย แล้วก็ซอกแขนตรงนี้ก็จะดูเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหน่อยครับ นี่ครับหน้าตาก็น่าจะเหมือนหัวช้างหน่อยนะครับ นี่ฮะ ลักษณะแขนฝั่งนี้นะครับ ทางซ้ายครับก็จะ ดูแบบ เหมือนจะต่อๆกันนะครับนี่ครับ เป็นช่วงๆ 1 2 3ครับ3ช่วงนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้จะมี โอ้โหครับอย่างก็ เหมือนอะไรแบบนี่ฮะปลายนิ้วมือนะครับแบบแหลมลงมาแล้วครับเนี่ย ตรงนี้มีจุดนะครับใต้ฐานจะมีจุด แล้วก็มือจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆองค์นี้มือน่ารักมากนะผมชอบมือจังเลยครับมือชัดมากเลย นี่ฮะองค์นี้มือชัดนิ้วโป้ครับดูดิ มือชัดกับผิวพรรณอันนี้ตรงนี้มันกระเทาะหายไปทำให้เราเห็นเนื้อ จริงๆครับดูครับเนื้อแบบมีความแน่นมากครับ นี่ฮะ มีความแน่นของเนื้อมากครับ ดูด้านข้างนะครับก็มีรอยปาดครับตรงนี้ค่อนข้างจะสวยครับแต่คือ มันตรงนี้มันกระเทาะหายไปด้วยครับดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ กระเทาะหายไปก็ทำให้เห็นเนื้อด้านในของเขาให้เห็นมวลสาร นี่ดูเนื้อ ตรงที่หายไปอันนี้ลายนิ้วมือครับลายนิ้วมือนี้เป็นลายนิ้วมือ แบบไม่ได้ทำขึ้นมานะครับ ก็ เป็นองค์ที่สวยนะครับแต่ว่า มีข้อติก็คือหลังหายไป องค์รวมแล้วแบบสภาพตานี่ชัดมากแต่ปากไม่ค่อยติดนะ ดูดวงตาของเขาเดี๋ยวโอ้โห มีเม็ดตาด้วยนะครับเนี่ย แกะได้ดีนะครับเนี่ย โอเคครับก็ ผิดถูกอย่างไรก็แนะนำด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็องค์นี้ก็เป็นเช่นไรครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ครับ นี่ครับ สวยมากครับ ก็โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ